สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่เอเวอร์ตันกับ สเปอร์นะครับ สองเกมหลังที่เจอกันนะครับ ออกเสมอแบบมีสกอร์นะครับ ทั้งเบิดนะครับ แบบนี้ต้องคิดทบทวนให้ดีนะครับ แต่เกมนี้บ่มีฝั่งใดเป็นต่อนะครับ เจ้าบ้านท็อฟ ฟรีสีน้ำเงินกับเอเวอร์ตันก็แพ้3เกมรวดนะครับ เกมนี้ งานหินอีกนะครับ อาจจะลำบากกุนซืออย่างราฟาเอลนะครับ หาระบบดีๆบ่เจอนะครับ ฟอร์มเริ่มออกทะเลนะครับ เกมนี้บ่น่าเรียกฟอร์มได้ทันนะครับ แม้ว่าได้เล่นในรังเหย้านะครับ เกมเหย้าก็แพ้2เกมต่อเนื่องนะครับ โอกาสเบียดได้ก็ดีนะครับ ขุมกำลังที่มีอยู่ก็ และได้เล่นในบ้านก็ยังมีลุ้นอยู่แล้วนะครับ ฝั่งทีมเยือนอย่างสเปอร์นะครับเพิ่งชนะเกมในเกมยุโรปมานะครับพักแค่มื้อเดียวนะครับ คงจะเบียดยากแน่นะครับ แต่เกมเยือนเพิ่งชนะในเกมลีกคัพมาได้นะครับ และได้ อันโตนิโอนะครับคอนเตมาคุมทัพ นักเตะในทีม เชื่อในฝีมือนะครับ แม้ว่าพักน้อยแต่ฟอร์มดีกว่าเจ้าบ้านนะครับชัดเจนนะครับ เทียบแล้วตามไปเชียร์สเปอร์ดีกว่านะครับกองหน้าตัวหลักอยู่ครบ อย่างน้อยมีลุ้น แต้มนะครับและเบียดชนะได้ ฟันธงครับสเปอร์บุกคิวครับ ชนะด้วยสกอร์ 1-0 นะครับ เลทเปิดเสมอนะครับสำหรับใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจของช่องบุญหลายด้วยครับขอบคุณครับ